โอ้โหพี่น้องเอ้ยพี่น้องนี่บ่คือถนนต่างจังหวัดของประเทศไทยพี่น้องเอ้ยครับ อันนี้คือบ่าวไก่ออกมาถนนต่างจังหวัดของประเทศไทยเป็นครั้งแรกของชีวิตเด้อครับบ่าวโบอ่ะก่อนอื่นก็กราบทักทายสบายดี FC ทั้งฝั่งไทยและฝั่งลาวเด้อครับ ที่ติดตามบ่าวไก่เนาะครับเนาะ บ่าวไก่มื้อนี้ก็มากับบ่าวโบเด้อครับบ่าวโบมา ขับรถไปต่างจังหวัดนะครับ สวัสดีครับบ่าวโบ
โอ้ยพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยสวัสดีทักทายเด้อสวัสดีสำบายดี FC บ่าวไก่น้ำแน่วันนี้มีความยินดีหลายพี่น้องเอ๋ยบ่าวไก่อยากมานำอยากมาเล่นอยากมาเที่ยวอยากมาเห็นถนนเมืองไทยมื้อนี้เป็นวันหยุดของบ่าวไก่บ่าวโบถือว่าได้ชวนบ่าวไก่ออกมาเฮ็ดเวียกนำบ่าวโบเนาะพี่น้องเนาะติดตั้งพลังงานโซลาร์เซลล์จะเดินหน้าเดินทางไปจังหวัดอุดรธานีพี่น้องเอ๋ยนี่คือเส้นทางหยังบ่าวไก่ฮู้บ่
ครับ นี่คือเส้นทางยังเนาะบ่าวโบอ่ะบ่าวไก่กับ
อันนี้คือเส้นทาง หมายเลข2ถนนมิตรภาพของประเทศไทยเด้อบ่าวไก่เอ๋ย
ป้า โทพี่น้องครับนี่จุดหมายปลายทางเฮาไปสู่ จังหวัดอุดรเนาะ
อุดรธานีอำเภอเมืองพี่น้อง
มื้อนี้บ่าวไก่มีโอกาส มีความยินดีดีใจหลายดีใจหลายที่นี่ที่บ่าวโบเพิ่นได้พามา อุดรติดรถมานำเพิ่นเนาะครับเป็นวันหยุดนะครับเป็นวันหยุดครับ
งาน มื้อนี้ก็ถือว่าโฟกัสอยู่ที่ถนนหนทางเด้อบ่าวไก่เอ๋ยนี่คือถนนต่างจังหวัดของเมืองไทยในภาคอีสานเด้อบ่าวไก่เด้อ
ป้าโถตอนนี้ในเวลาค่ำค่อยเนาะใกล้สิค่ำค่อยค่ำยังแล้วพี่น้องครับอันนี้คือแก่งคอย
ค่อยค่ำยามแลงแล้วพี่น้องเอ๋ย
ป้าโถถนนหนทางนี่เนาะ
อันนี้คือถนนหมายเลข2บ่าวไก่เป็นถนนมิตรภาพอยู่ในพื้นที่ของ
บ่
อำเภอแก่งคอย
โอ
ด้านห้น้านี่คือไฮไลท์เด้อบ่าวไก่
ป้าเบิ่งภูเขาสูงชัน
ภูเขานี่จะเป็นโรงปูน
สลับ ซับซ้อน แม่นบ่
โรงปูนที่มีชื่อเสียงโด่งดังของเมืองไทย
โอ
และจะมีเห็น
้
ช่องถนนที่ตัดผ่านภูเขา
ป้าตัวบ่ไก่เห็นแล้วตื่นเต้นเลยพี่น้องเอ้ยตื่นเต้นเพราะว่าบ่ไก่ก็กลับบ้านก็กลับเส้นนี่แหละเพราะว่ากลับยามกลางคืนเฮาก็บ่เห็นทิวทัศน์ วิวธรรมชาติของถนนหนทางพอปานใดเนาะมื้อนี้มีโอกาสดีหลายดีใจแล้วนี่บ่บ่โบนี่คือถนนต่างจังหวัดบ่เนาะนี่
แม่น มาหลาย
โอ้โห่
กสิแม่นตัวบ่าวไก
ป้าโตจักเลนนี่ถนนต่างจังหวัดนี่จักเลนนี่พี่น้อง
นับดูนับดูบ่าวไก่
1 2 3ข้างละ3เป็น6เลนบ่บวกไหลทางพี่น้องถนนอยู่ต่างจังหวัดก็มียังมีหลายทางคือกันกับกรุงเทพเนาะ
แต่เบิ่งข้างซ้ายแม่นอีหยังนะจ๊ะวะ
ป คือหยังข้างซ้ายนี่บ่โบ
โรงงานผลิตปูนซีมังเด้บ่าวไก่
อันนี้นี่บ่
แม่น
ปา ตุเพิ่นอยู่ไสนี่เนาะโรงงานผลิตปูนนี่
ตอนนี้เราอยู่แก่งคอยจังหวัดสระบุรีบ่าวไก่เอ๋ย
ปาอยู่อำเภอแก่งคอยเด้อบาดนี้เด้
เฮาสิผ่านหลายจังหวัดเด้
อ บ่เฮาผ่านจังหวัดแน่ๆ
เราจะไปอุดรนี่เราออกมากับหนึ่งเราก็มาจากกรุงเทพแล้ว
แม่น
สองก็อยุธยาสามสระบุรี
อืม
สี่จังหวัดนครราชสีมา
แล้วก็
ห้าจังหวัดขอนแก่น
โอ้เฮาต้องผ่านขอนแก่นนี่แม่นบ่
บ่ไกล แม่น และก็ไปอุดร
โอ้ผ่านจักจังหวัดนี่1 2 3 4 5 5จังหวัดบ่
ห้าเนี่ยแม่นบ่ ถ้าเว้าผิดก็ขอโทษขออภัยเด้อทุกท่านเด้อ
ปาโตบ่ไกลเห็นแบบวิวจังซี่คิดฮอดบ้านฮอดช่องเด้ครับ
คำได้บ่ไกลป้ายยังชัดเจน
แม่นครับป้ายหนทางเพิ่นชัดเจนเนาะบ่โบเนาะ นครราชสีมานครราชสีมานะปาโต
ก็สำหรับตัวบาโบนะเคยมาบ่อยๆเคยมาประจำนะขนาดเคยมาเรื่อยๆประจำยังตื่นเต้นเด้บ่าวไก่
แม่นบ่ไกลก็ตื่นเต้นทุกครั้งที่ได้ออกถนนหนทาง เพราะว่าเราได้เบิ่งแต่สิ่งใหม่ๆเนาะ บ่เฮาบ่จำเจแม่นบ่
นำไปเพื่อเรียนรู้และต่อยอดเด้อบ่าวไก่เด้อ
แม่นครับ เรียนรู้แล้วก็ต่อยอดความรู้ของเราเนาะครับเนาะสิ่งจากที่สิ่งที่เราบ่เคยเห็นเราก็ได้เคยเห็นจังซี่นะเราบ่ได้ออกบ้านเราบ่ได้ออกจากบ้านเราก็บ่เห็นด่านแดนไกลเด้อพี่บ่โบ
ก็สำหรับคลิปนี้นะบ่าวไก่นะก็สิโฟกัสไปที่ท้องถนน
แม่นแล้ว
ให้บ่าวไก่เห็นสภาพการจราจรหรือว่าเส้นทางที่มุ่งหน้าไปทางอีสานไปทางบ้านเฮาก็ว่าได้บ่าวไก่เอ้ย <laughs> เชื่อมต่อไปถึงฝั่งลาว
แม่นแม่นไปทางบ้านเฮาแล้ว ไปทางฝั่งลาวแล้วบัดนี้เนาะ โอ
เป็นจั่งใดพี่น้อ้งเอ๋ยค่ำแลงแล้วยามค่ำแล้วยามแลงแล้วภาพยังชัดเจนอยู่บ่บ่าวไก่
ครับ ยังชัดเจนอยู่ยังชัดเจนอยู่เด้อครับยังเห็นหุง
โอ้
ยังหุ่นแบบ ยังเห็นหนทางแบบชัดเจนเลยครับเพราะว่าเดี๋ยวก็ค่ำแล้วเพิ่นก็สิเปิดไฟถนนหนทางเนาะ
บ่าวไก่ สังเกตบ่รถหนาแน่น
มีแต่รถ10ล้อเนาะสายนี้เนาะมีแต่รถ10 ล้อ
ปกติถ้าเป็นวันธรรมดานะบ่าวไก่รถจะบางตา
โอ
แต่มื้อนี้รถหนาแน่นตามที่บาวโบสังเกตเพราะว่าบาวโบมาดูมาบ่อยฮู้ย้อนหยังฮู้บ่บ่าวไก่
้ บ่ ย้อนหยังบ่โบ
มื้อนี้เป็นวันศุกร์วันท้ายอาทิตย์ของ
โอ้คนเฮาก็สิ
สัปดาห์ มื้ออื่นก็เป็นวันหยุด
คนเฮาก็สิกลับบ้านเนาะ
แม่นผู้คนก็สิกลับบ้านเยี่ยมญาติอาจจะบ้านใกล้เรือนเคียงเพราะว่าอาจจะเป็นข้าราชการมันก็มีวันหยุด2วันเสาร์อาทิตย์
เอ อ เพิ่นก็กลับบ้านเนาะ
กลับบ้านช่วงเลิกงานก็ถือว่ารถก็หนาแน่น
โอ
นี่แหละคือเหตุผลน้ี่เอกธรรมดาเด้ถ้าเป็นช่วงเทศกาลนี่รถแน่นเลย
แน่นกว่านี้แม่นบ่
กี่ปีกี่ปีมิตรภาพก็ยังเหมือนเดิม
ขนาดถนนประเทศไทยนี่ใหญ่มีหลายเลนปานนี้ก็ยังรถติดบ่โอ้ยัง
หมู
ปา
เหมือนเดิมเลยมิตรภาพ
โตโอ
<laughs> มิตรภาพรถ้ติดเหมือนเดิม่
นี ป้าขนาดถนนต่างจังหวัดเด้นี่พี่น้อง ยังมีสะพานกลับรถคืออยู่ในกรุงเทพนี่
โอ
โอ้
้
บ่ไกลเห็นก็บ่ไกลตื่น เต้นตื่นตาตื่นใจแฮงพี่น้องเอ้ย
สะพานนี่เพิ่นว่าเกลือกม้าได้บ่ไกล
เออ สะพานหยังนี่
เกลือกม้าเพิ่นเกลือกม้า
เขาเอิ้นเกือกม้า
แม่มันเป็นถูกเพียงถูกห้อยตีนม้านะ
โอ
ก็เลยเกลือกม้า
้
ครับ
อ๋ออยู่ทางหน้าบ่ไกลบ่นี่โรงงานหยังอะ โรงงานผลิตปูนบ่ฮะ
ปูนนก
ปูนนกอินทรีบ่ ปูนกอินทรีอู้
อยู่นี่บ่อยู่นี่บ่
อยู่นี่วะ ปา โตเห็นแล้วเห็นแล้วเด้อสิ เห็นแล้วคักๆแล้วว่าปาโตปูนกอินทรี
นี่แหละคือแหล่งกระจายสินค้าเป็นโรงงานนี่แหละปูนนกอินทรีอยู่นี่แหละ
แม่นบ่นี่ โอ้ เคยเห็นแต่นำเข้าจากประเทศเนาะครับเนาะเคยเห็นแต่เฮาเอาไปใส่อยู่บ้านอยู่ฝั่งลาวเนาะครับ
อืม
มาเห็นเด้อครับมาแล้วมาแล้วมาเห็นแล้วมาเห็นโรงงานตัวจริงแล้ว คืออยู่นี่นี่เองอยู่ไสแก่งคอยเนาะ
แม่นแก่งคอยสระบุรี
อยู่แก่งคอยเด้อครับโรงงานนี่ป๊าด
เห็นมันผู้ปูนนกนั่น
ปูน
อินทรียินดีต้อนรับสู่มาตรฐาน
ป้ายโฆษณาครับป๊าดตัวพี่น้องครับ
ยิ่งใหญ่บ่ผลโรงงานปูนบ่ไกลด้านซ้าย
โอ้โหผุนโรงงานปูนเพิ่น ต
โถปะโถ
ั้ งแต่ป้ายเพิ่นก็ยังยิ่งใหญ่นะพี่น้องเอ้ย
ปูนภูเขา
ว้าวมีภูเขาอีกครับ
อยู่ในกรุงเทพจะเห็นภูเขาอยู่บ่
บ่เห็นครับ เห็นนี่คือฮอดบ้านเด้บ่เอ้ยเวลาคำคอยคือฮอดพ่อฮอดแม่เด้บ่
โอ้โฮ
นี่แหละคือกำลังใจเฮาเฮ็ดคลิปเฮ็ดหยังไป
อืม
ถ่ายคลิปไปก็หวังกำลังใจต่อยอดเนาะบ่โบเนาะ
อืม
เพื่อ เฮาได้เงินส่วนนี้สมมุติว่าบ่ไกลได้เงินส่วนนี้บ่ไกลสิไปจุนเจือครอบครัวแล้วก็ให้พ่อให้แม่ ได้ ก็
บ่แม่นเอาไปทางอื่นบ่
บ่เอาให้พ่อให้แม่กับจุนเจือครอบครัวเฮานี่แหละครับเฮ็ดคือเห็นสมัยแต่ก่อนตะกี้เนาะเฮาแบบเฮาลิ้นเฮาเที่ยวหลายจังซี่นี่ ปาตุ
พูนพูนพูนบ่าวไก่พูนพูนพูน้
โอ ปา โตนี่ โอ้ยิ่งใหญ่ สวยงามเลยครับถนนก็สวยธรรมชาติก็สวยวิวก็สวยพี่น้องครับ โอ้โห พี่น้องเอ้ยนี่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 อันนี้สะพานยังนี่มันกลับรถอีกแล้วเกือกม้าอีกวะ
กลับรถอีกแล้วเกือบมาอีกแล้วเกือบมาอีกแล้ว
คือตัวนี้เขาเอิ้นเกือกม้าเนาะ
แม่นเพิ่นเกือบ
แต่ว่าอยู่ในกรุงเทพเพิ่นเอิ้นสะพานกลับรถ
พูนบ่าวไก่พูนเห็นบ่เห็นบ่
โอ้
หอสูงหอใหญ่ปาด
ปา โถ
แต่ว่าทออิหยังล่ะบ่าวไก่
โถจังอ่ะโถ
ก็สิแม่นเขาเฮ็ดผลิต
เขาเฮ็ดยังไง
ระบายควันระบายไอร้อนเพิ่นน่ะมั้ง
อินซี่นี่อินซี่แล้วนี่พอโรงงานก็จะเป็นสุดเส้นถนนนี่เนาะ
อาจจะเขาทั้งลูกเลยนะบ่าวไก่
เขาทั้งลูกเลยมาจาก
เป็นพื้นที่อุตสาหกรรมปูนซีเมนต์นั่นเลย
ปาตัวสมมติพี่ลูกพี่ดำแต่พี่น้องเอ้ย โอ้บอกไกเห็นผ้าโอมบักใหญ่เลยบ่โบ
ก็นี่แหละเพิ่นว่าเนินพระใหญ่เนินมอพระใหญ่
อันนี้นะอันนี้ว่าเพิ่นว่าเนินพระใหญ่ฮะ
แม่น มอพระใหญ่
มอพระใหญ่สา
เป็นเนิน
ธุ
เป็นเนินเป็นภูเขา
เป็นเนินพระใหญ่
เรียกว่าโน
ตัว นี่แหละครับว่าธรรมชาติควบคู่กับความเจริญดีๆเนาะ
แม่น
เจริญดีๆครับประเทศไทยนี่จุดนอด
ขออนุญาตแซงเด้อพี่น้อง
ขนาดถนนต่างจังหวัดนั่นนี่พี่น้อง โอ้โห อย่างดีเด้อพี่น้องเอ้ยนี่
อย่างดีขนาดได้บ่าวไก่
บ่ไกลมาฮอดนี่นะ
<laughs> ความรู้สึกเป็นจังไดเห็นแล้ว
ตื่นเต้นตื่นใจ ยินดีครับคนไทยทั้งประเทศเนาะครับเนาะ ภาคภูมิใจนำเพิ่นได้อิจฉาเพิ่นได้ล่ะเพิ่นมีถนนหนทาง
อิจฉาเลย
สะดวกสบายแบบ ไปมาหาสู่กันสะดวกสบายแล้วก็การสัญจร ไปมาก็สบายแล้วก็
พุ่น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 เบิ่งพุ่นควันใหญ่บ่าวไก่อย่าพาวบ่าวไก่เป็นแนวใดเป็นแนวใดบ่าวไก่
อ๋อโอ้โหพี่น้อง คือยิ่งใหญ่อลังการนี่พี่น้องอ๋อ โรงงานปูนนี่เด้อนี่คืออีหยังนี่บ่โบ
อันนี้ก็เป็นเนินขึ้นเขาเด้อบ่าวไก่เป็นเส้นทางที่จะ ผ่านภูเขาช่องภูเขานะ
ส่องภูเขา
แม่นช่องภูเขาที่จะ เชื่อมต่อไปยังมวกเหล็ก อันนี้คือเราอยู่ในแก่งคอยอำเภอแก่งคอยอยู่ในพื้นที่ของจังหวัดสระบุรีเราจะเชื่อมต่อไปยังมวกเหล็ก
ปอเหมือนเขา
อำเภอมวกเหล็ก
อุโมงค์เลยว่ะนี่
ปาดแม่นบ่
แม่นๆนี่มึงที่นี่ เหมือนเขาอุโมงค์แล้วก็เหมือนลอดผ่านภูเขาไปเนาะ แม่นบ่บ่
มีสิมีอีกหนึ่งไฮไลท์นี่มีอีกหนึ่งไฮไลท์บ่าวไก่
แม่นบ่
บ่าวไก่สิฮ้องโอ้โฮเลยแหละถ้าบ่เชื่อบ่าวโบนะ
โอ้โหนี่ขนาดส่ำนี้บ่ไกลก็ยังลองโอ้โหมันสุดทางเลยบ่เว้ย
นี่คือภูเขานี่
ปอ โต
ถนนตัดภูเขานี่
ปอคนไทยคือเก่งแท้
เจาะภูเขาให้เป็นถนน
เจาะภูเขาให้เป็นถนนโอ้โห
จากเบื้องด้านข้างนี่หินนั่นแหละบ่าวไก่
ฮ่าฮ่า
นี่หินนี่เป็นเจาะภูเขานี่ช่องนี้
ฮ่ามีแต่หินปอโต
ถ้าเพิ่นเอิ้นกันว่าช่องนี้เป็นช่องเขาขาด
ส่องเขาขาดปอ
ช่องภูเขาขาดที่ตัดเป็นถนนนี่รถใหญ่รถน้อยมันก็
เพิ่นตัดภูเขาทับภูเขานี่นะ
อุ้ยแม่น
ตัด พากันเลย
แม่นนี่มันก็หินน่ะ
ปอ
นั่น
โตพี่น้อง
เป็นถนน
เพิ่นคือเก่งแท้ ปอ
ว้าย สุดยอดบ่แต่ว่า
โต ยอมนับถือสุดยอด เพิ่นเก่งอีหลีต้องยอมรับเด้อยอมรับเพิ่นว่าเพิ่นเก่งอีหลีเพิ่น่
นี
โอ้พี่น้องเอ้ยนี่ รถบรรทุกหลายหลายบ่โว้ยมาเส้นนี้เนาะ
ออกจากนี่ก็สิมีอีกหนึ่งไฮไลท์บ่าวไก่
มีเครื่องบินอีก
<laughs> เฮ้ย
ว้าโต
จั่งซี้แหละบ่าวไก่เพลิดเพลินถนนหนทางต่างจังหวัดขี่ไปแล้วสองข้างทางนี่คือไฮไลท์อยากให้บ่าวไก่เบิ่ง
เปิดเพิ่นนี่ครับ โอ้มีทางด่วนนี่วะนี่
อันนี้คือเป็นเส้นทางด่วนมอเตอร์เวย์ M6 ที่มาจากบางปะอินนะบ่าวไก่
โอ้นี่นะ
นี่เป็นทางลง ของมอเตอร์เวย์เพื่อจะเป็นเครื่องมาด่านมวกเหล็กนี่
ด่านมวกเหล็กปาตัวพี่น้อง
แม่นมีทางลงแล้วก็ทางขึ้นนะ พุ่นบ่าวไก่
โอ้โห นี่คือเสน่ห์ในถนนหนทางเนาะ
นะเมืองไทยมีถนน
คือเสน่ห์เลยครับบ่แม่นเฮาสิว่าขับรถไปเรื่อยๆแล้วเฮาสามารถชมวิวได้ข้างทางเนาะ แล้วก็เฮาเห็นสิ่งที่มันสร้างขึ้นมาใหม่ๆเรื่อยๆบางทีว่าเฮาเดือนหนึงเข้ามาแต่เขามาอีกว่านี่ปีหนึงเข้ามาอีกเพิ่นสร้างแนวใหม่อีกแหละ บ่
แม่นก็สิมีแนวใหม่มาเรื่อยๆบ่าวไก่
แม่นๆ
จากด่านมวกเหล็กเราจะไปกลางดง
ไปกลางดงเนาะครับเนาะ
อำเภอกลางดงนี่มวกเหล็กเราจะไปอำเภอกลางด้ง
โอ เดี๋ยวคำเมิดคอยตาเนี่ยพี่น้องบ่าวไก่กับบ่าวโบก็ต้องหาที่พักอาศัยเนาะ
ที่พักอาศัยรับนอนพี่น้อง
รับนอนครับเพื่อ
คือจังนกกันแหละ
แบบมื้อเขาก็เดินทางต่อจังซี่เนาะ
แม่นคือนกกับยามเช้าก็เนาะออกจากห้าง
โอ้ครับพี่น้อง
ยามแลงก็
ตอนนี้ได้เวลาอยู่ 16 นาฬิกาเนาะ
16 นาฬิกาของวันที่เท่าไหร่บ่าวไก่
18 นาฬิกาของวันที่
18
10 ตอนนี้วันนี้
16
18 นาฬิกา34 นาทีของวันที่5เนาะ
ที่หาเนาะ
ของที่
ครับ
5ป้า พี่น้องเอ
ตอน้นี้บาวโบกับสิพาบ่าวไก่เดินทางไปต่อเลยกันแล้วกันบ่าวไก่เอ้ย
ยพี่น้องเอ้ย ครับ
นี่คือภาพบรรยากาศของถนนเมืองไทยในต่างจังหวัดเด้อบ่าวไก่เด้อ
แม่นครับพี่น้องครับ
เอาเดินทางไปต่อเลยกันแล้วกันครับมื้อที่ไสคอยลาพี่ลาน้องอีกจักเทื่อนึงกันแล้วกัน
ครับครับ แม่นครับพี่น้องครับไป
ไป อ๋อบ่าวไก่เอ๋ย
ป้า บ่โบเอ้ย
ตอนนี้บ่าวไก่เอ๋ยเขามาในพื้นที่ของปากช่องแล้วบ่าวไก่เอ๋ยเป็นเส้นที่ป่าเป็นเส้นที่ หลายๆคนอยากมาเที่ยวนั่นก็คือ
คือหยัง หยัง
<laughs> นั่นก็คือบ่าวไก่เขาใหญ่
เขาใหญ่อันนี้นี่บ่คือว่าเขาใหญ่
แม่นเส้นทางที่จะไปเขาใหญ่นี่แหละปากช่องแล้วเดี๋ยวไกล้
โอ นี่อำเภอปากช่องหรือบ่นี่
ตอนนี้เราอยู่ในพื้นที่ของ มวกเหล็กสถานีมวกเหล็กบ่าวไก่เอ๋ย
มวกเหล็กสถานีมวกเน็ก
<laughs>
เน็กซิชั่นมวกเหล็กนะ
Next Station มวกเหล็ก <laughs>
แม่นบ่แม่นบ่
ยิ้มคำข้อเรียกว่าไกลเอ๋ย
จะไปบ่ไกลนี่เพิดเพลินหลายเลยกะอยู่ในถนนหนทางนี่
นี่คือสถานีมวกเหล็กบ่าวไก่เอ๋ย
ป้าเบิ่งถนนหนทางภูเขาป่าไม้ ป้าสวยงามดีบ่โบเนาะ
ค่ำแล้วค่ำแล้วเฮาต้องมาย่างหมู่เว้นบ่าวไก่เอ๋ย
แม่นคำแล้วคำแล้วพี่น้องเอ้ยคำแล้ว
เบิ่งที่ป้ายบอกทางจะแสดงว่า
เฮาฮอดไสเนาะ
ฮอดไสมื้อนี้ในพื้นที่นี้มีสถานที่ใดที่น่าสนใจ
แม่นครับเพิ่น
ศาลเจ้าพ่อเขาใหญ่ ผลไม้เมืองปากช่องน้ำตก เหวสุทัศน์
ยินดีต้อนรับเข้าสู่อำเภอปากช่อง ปาโต เอา ปาโต
ค่ำแล้วค่ำแล้วบ่าวไก่
คำแล้วคำแล้วพี่น้องเอ้ยเบาโบเบาโบคำแล้ว
<laughs> ปัจจุบันภาพบรรยากาศตอนค่ำก็สิเป็นอีกแบบหนึงได้บ่ไก่
แม่นครับสิสวยงามไปใน
อีกแบบหนึงอีกมุมมองหนึง
อีกแบบหนึ่งมีพื้นมีไฟเนาะ ระยิบระยับ
เดี๋ยวสิพาบ่าวไก่ไปเบิ่งไอ้ ตรงช่วงเขื่อนลำตะคองแล้วกันบ่ไก่
โอ
พาบ่าว้ไก่ไปล่าพี่น้องเนาะบ่าวไก่เนาะ
ได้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  ได้ได้ได้บ่โบได้ได้
ไปทางไปต่อกันแล้วกัน
ไปเอาไปต่อๆกันเลยครับไปเบิ่งกันต่อ เวลาพี่น้องอยู่พุ่นเนาะ
ไป
ไปไป
มืดค่ำแล้วบ่าวไก่เอ้ย
มืดค่ำแล้วบ่โบเอ้ยมืดค่ำมาแล้วเดิน
จากตะเวนขับคอย
จากเดินตะเวนขับคอย
มาฮอดมืดค่ำยามแลง
มาฮอดมืดค่ำยามแล้วนะบ่โบเอ้ยบาดนี้ครับ
นี่คือไฮไลท์เลยบ่าวไก่
โอ้นี่คือหยังนี่
นี่คือทางด่วนมอเตอร์เวย์
โอ
M6
้นี่บ่
แม่นช่วงนี้คือช่วงลำตะคอง
ปอ
4 คิว
ตุ
นี่คือวิวสวยงามเลยบ่าวไก่ถ้ายืนอยู่ด้านบนนะ จะมองเห็น วิว งาม
โต
เพิ่นยังบ่ทันเปิดใช้บริการเลยเพราะว่ายังมีบางช่วงยังมีบางช่วงที่บ่แล้วเสร็จแต่เพิ่นเปิดใช้ช่วงเทศกาลเมื่อกี้นี้บ่าวก็ได้ขึ้นอยู่สงกรานต์ที่แล้ว
เปิดแล้วบ่นี่ เพิ่นว่าเทศกาลเพิ่นเปิดให้แม่นบ่
แม่น
ป๊า
นี่แหละคือจุดไฮไลท์คือจุดชมวิวเวลาไผต่อไผจะไปอีสานต้องผ่านถนนเส้นนี้บ่าวไก่
โต
นี่คือเขื่อนลำตะคองนี่คือเส้นทางดงพญาเย็น
ป๊า ฮะฮะฮะอิหยังเกาะบ่ไม่รู้บ่โบ
เนี่ยคือเส้นทางดงพญาเย็นแต่ก่อน
บ่ไกลเคยได้ยินในไสหนอ เคยเห็นในไสว่าลงพระเจดีย์หยังเที่ยวแล้วก็คือกันเด้อ
บ่าวโบเคยเห็นในหนังตัว
โอ้ในหนังนี่หอยแคน
อาติ
แม่นแม่นแม่นป้าตัวนี้บอกเขาว่า
นั่นก็เป็นเรื่องอีดีเลยว่าไกลแต่ก่อนเพิ่นบ่มีถนนหนทาง
แม่นบ่
คนเพิ่นสิย่างข้ามดงพญาเย็นนี่มาจากโคราช
นี่คือจุดลงพญาเย็นบ่
แม่นี่คือดงพญาเย็นเพิ่นเอิ้น
ป้า ตัวเคย
ก่อนสิข้ามนี่ก็ใช้ เวลาเดินทาง2-3มื้อพู้นเดะ
เนาะแม่นแม่นบ่ไกลเคยเบิ่งในหนังฮะเคยเบิ่งในทีวีจังซี่ โอ้เดี๋ยวมาอยู่เห็นกับหูกับตาน่ะเคยได้ยินแต่ในทีวีได้เบิ่งในหนัง ดงพญาเย็น ป้า ตัว
นี่เฮามาคอยค่ำยามมืดบ่าวไก่ถ้ามันยามเว็นนี่อลังการกว่านี้เดะ
แม่นครับ แม่นแม่นบ่แม่นมากเว้นคือจังสิสวยงามกว่านี้เนาะบ่เนาะ อะ
ตื่นตาอลังการ
แม่นตื่นตา
คือจั่งหลุดมายังโลกอีกเมืองเมืองหนึ่งเด้บ่าวไก่
แม่นแม่นเหมือนเฮาหลุดออกมาอีก โลกของโลกหนึ่งเนาะ
มันคล้ายๆประมาณโลกประมาณนั้นบ่าวไก่อารมณ์ประมาณนั้น
แม่น อารมณ์ประมาณนั้นเด้อพี่น้องเด้ออารมณ์ประมาณนั้น
ยินดีต้อนรับสู่โคราชจีโอพาร์ค
Geopark คืออะไร Geopark เนาะ
อาจจะเป็นเมืองแบบออร์แกนิกมั้งเมืองแบบธรรมชาติดีแบบอากาศดีบ่าวไก่ประมาณนั้นนะ
อ่ะอ่ะอ่ะ
บาวโบอาจจะเข้าใจประมาณนั้น
เอาเนาะโบเนาะมื้อค่ำยามแลงเฮาก็หาหม้องพักอาศัยเนาะโบเนาะ
ค่ำแล้วบรรยากาศก็แบบนี้แหละบ่าวไก่
โอ้เนาะ
เดี๋ยวเห็นแต่แสงไฟข้างถนนข้างท้ายรถ
แม่นครับเห็นแต่ไฟรถกับไฟข้างถนนเพิ่นเนาะ
นี่คือเพื่อนร่วมทาง รถเมืองไทยนี่นะแล่นอยู่อย่างมื้ออย่างคืนเด้บ่าวไก่
แม่นครับจักเพิ่นไปไสมาไสเนาะ
เออ24ชั่วโมงรถนี่หลายคัก
แบบว่าถนนนี่บ่มีการหลับบ่มีการนอนเลยอยู่บนถนนนี่แหม
นี่แหละมันมาเมืองไทย เมืองที่ไม่มีวันหลับไหล
แม่นบ่แม่นแล้วบ่ไกลเข้าใจแล้วเข้าใจ
แม่น
ในคำนี้แล้วบัดนี้ในคำนี้แล้วว่าเมืองประเทศไทยบ่มีการเนาะบ่มีการหลับไหลนี่แหละ
<laughs>
บ่มีการนอนหลับสิเอ้าบ่ไกลบอกง่ายๆซะบ่มีการนอนหลับ เห็นแล้วเชื่อแล้วบัดนี้ครับพี่น้องครับรถนี่ยิ่งดึกยิ่งหลาย
ถ้าบ่ไกลมายามมื้อเว็นนะบ่ไกลบ่าวไก่จะมองเห็นภาพของท้องถนนที่ งามอลังการกว่านี้เด้บ่าวไก่
มาตัวพี่น้องครับยามมื้อแลงนี่ก็สิมีนี่ จุดหยังก่อนจุดพักรถเนาะนี่
ขับรถกินข้าวกินน้ำ
จุดพักรถ กินข้าวกินน้ำ ซื้อของฝากของต้อนไปให้พี่ให้น้องผู้ใดกลับบ้านกลับซอง ป้าตัวพี่น้องครับ
ปาดพี่น้องเอ้ย
ป๊าดพี่น้องเอ้ยบ่โบ
เข้ามืดแล้วพี่น้องเอ้ยรถติดคือจังช่วงปีใหม่เลย
แม่นครับอันนี้คือถนน มิตรภาพบ่
ถนนมิตรภาพ
ก็ยังมิตรภาพคือเก่าแม่นบ่
10 ปี20 ปีก็ยังมิตรภาพก็ยังคือเก่าบ่เปลี่ยนแปลง
เอ้า
<laughs> จักกี่ปี
เป็นไปได้คือว่าบ่เปลี่ยนแปลง
เอ้า มิตรภาพก็บ่เปลี่ยนแปลง
แม่นบ่
คือจังหมู่พวกฮักกันมิตรภาพก็บ่เปลี่ยนแปลงอันนี้ก็ถนนก็บ่เปลี่ยนแปลง
แม่นบ่ แม่นครับติดคือเก่า
รถก็ติดคือเก่า10 ปีก็เป็นแบบนี้แหละเอาบ่เชื่อก็ไปเบิ่งมาล่ะ <laughs> จักปีจักปี
โอ้เนาะ
โอ้ยบ่ไกลเอ้ย
อันนี้คือถนนมิตรภาพเด้อพี่น้องเด้อครับ
ค่อยเข้ายามแลงเลยบ่ไกลนี่
เอา ครับแม่น
มันสิรับสิ
เอา
โอ้
อู
บ่าวไก่เอ้ยค่อยเข้ายามแลง
้
บนเส้นทางดงพญาเย็นบนเส้นทางเขื่อนลำตะคอง
โอ้โหพี่น้องครับ
เป็นอะไรบ่าวไก่มืดค่ำยามแลงแล้ว
มืดค่ำยามแลงแล้วก็เฮาก็สิลาพี่ลาน้องไปเพียงเท่านี้นะครับเนาะ
โอ้ยไปแล้วพี่น้องเอ้ย
โอ้ยครับ ถึงใจบ่อยากจากกาลเวลามันก็พาให้เฮาจากเด้ครับ
แม่นเลยบ่าวไก่บ่าวไก่
แม่นครับ ก็ หาหม่องพักหม่องอาศัยเพื่อการเดินทางต่อมื้ออื่นจังว่ากันใหม่เนาะบ่โบเนาะ
จังบ่าวไก่บ่าวไก่
ขอบคุณหลายๆเด้อบ่โบมื้อนี้สิพามาเที่ยวอยู่ต่างจังหวัดมื้อนี้ครับขอบคุณหลายๆครับ
ขอบคุณทุกการติดตามนะพ่อไก่
ครับขอบคุณกับการติดตามขอบคุณทุกกำลังแรงใจเด้อครับพี่น้องครับก่อนจากไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้บ่าวไก่และบ่าวโบเพื่อจะต่อยอดไปเนาะ
บ่าวไก่และบ่าวโบเนาะพี่น้องเนาะ ไปสนับสนุนบ่าวโบโดยการ
บอกกดข้ามโฆษณาเด้อครับสนับสนุนบ่าวไก่โดยบอกกดข้ามโฆษณาเช่นกันครับอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็สิได้อวยลาพี่น้าน้องไปเพียงเท่านี้ครับเนาะ
อ้าวสบายดีบ่าวไก่
สบายดีบ่าวโบสวัสดีคร
สวัสดีครับไปแล้วไปแล้วฮู้ฮู
ับสบายดีไปแล้ววู
้
้
ยาวไปยาวไกลบ่าวไก่